Bass in your face.
สวัสดีครับ บริษัทอินเตอร์โยธา วันนี้เราจะมาแนะนำ สิบ ขั้นตอนการรื้อถอนโดยอินเตอร์โยธานะครับ ลองแวะเข้ามาชมนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจเรานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ โทรนัดหมายเลยครับ เมื่อท่านคิดจะทำการรื้อถอนบ้าน อาคารสักหลังที่อาคารสักหลังหนึ่งควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เสียงจริง อย่างเราห้างหุ้นส่วนจำกัดอินเตอร์โยธา ยินดีให้คำปรึกษาและมีประสบการณ์ทำงานมากกว่า สิบห้า ปี เราจะส่งผู้เชี่ยวชาญไปดูพื้นที่ฟรี และให้คำปรึกษาฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพียงท่านโทรมาหาเรา ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หรือหากท่านประสงค์จะตีราคาคร่าวๆ ท่านก็สามารถส่งรูปทางไลน์ให้เราได้ ทางเราก็จะประเมินราคาคร่าวๆ แต่เมื่อท่านตัดสินใจแล้ว ท่านจะต้องการรื้อถอนจริง ท่านก็สามารถโทรนัดหมายเรียกเรานะครับ ไปได้นะครับ เราก็สามารถยินดีจะไปประเมินหน้างานให้ท่านฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เมื่อท่านโทรนัดหมายเราแล้วนะครับ สองเลยนะครับ วิเคราะห์ตัวอาคาร การวิเคราะห์ตัวอาคารขั้นตอนต่อมาคือผู้รับเหมาจะไปดูพื้นที่จริง เพื่อวิเคราะห์ตัวอาคาร ว่าจุดไหนเสี่ยง จุดไหนใกล้เพื่อนบ้าน จุดไหนมีระยะห่าง จุดไหนมีความสูงที่ไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตรื้อถอน ซึ่งกฎหมายตามพระราชบัญญัติก็มีก็มีบอกอยู่แล้วว่าอาคารที่สูงไม่เกิน สิบห้า เมตร และพื้นที่ห่างจากถนนและข้างเคียงเกิน สอง เมตร ก็ไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตรื้อถอน อันนี้เราก็จะแนะนำแล้วก็แนะแนวทางให้กับทางผู้ว่าจ้างได้นะครับ สามนะครับ ทีมช่างเรานะครับ จะมองไปข้างนอกของการวิเคราะห์ตัวอาคารที่จะทุบแล้ว ขั้นตอนต่อไป ผู้รับเหมาจะทำการวิเคราะห์สภาวะรอบด้าน แล้วก็มลพิษรอบด้านว่าเราควร safety ป้องกันไม่ให้เพื่อนบ้านเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เองนะครับ ที่เราจะนำไปทำวางแผนในการทำงาน การทุบแต่ละครั้งแต่ละอาคารนั้นเท่าเท่านั้นที่พังส่วนความสำคัญและความปลอดภัยจะจะต้องแข็งแรง งานคนงานของเราทุกคนต้องปลอดภัยนะครับ จนจบงาน เมื่อท่านตกลงนะครับ ที่จะว่าจ้างเรา เราก็จะทำการร่างสัญญาผู้รับเหมาไม่และก็ได้วางแผนให้ระบุเสร็จสรรพในสัญญาเลย ถ้าท่านโอเค มั่นใจว่าบริษัทนี้เอ่อเธอต้องมาทุบให้ฉันนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ทางเราก็ยินดีที่จะร่างสัญญาเพื่อป้องกันความเสี่ยงให้กับลูกค้าว่าเราจะไม่ทิ้งงาน ก่อนที่จะทำงานรื้อถอนนะครับ เราก็จะประชุมทีมงานก่อนว่าเราควรรื้อส่วนไหนก่อน ควรพังส่วนไหนก่อน เพื่อความปลอดภัยของข้างเคียง แล้วเราค่อยตะลุยงานกัน แล้วต่อจากนั้นเราก็เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ หลังจากเริ่มทำสัญญาแล้ว เราจะตะลุยงานนะครับ เริ่มจากการรื้อภายในรื้อสายไฟ หรือสิ่งของที่ติดกับตัวโครงสร้างอาคารออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่โครงสร้างอาคาร หลังจากนั้นเราจะทำการรื้อโครงหลังคา รื้อคานบางส่วนออกนะครับ ส่วนไหนที่เป็นอันตรายเราจะเริ่มทำการรื้อถอนออกก่อน หลังจากนั้น เมื่อไม่มีอะไรที่เป็นส่วนอันตรายแล้ว เราจะนำแมคโครเข้าพื้นที่เพื่อจะทำการขุดคาน footing ตอม่อออกจากนอกพื้นที่ พร้อมทำการปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนส่งงานลูกค้า อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ผมจะแนะนำวิธีที่ว่าเศษปูนบางส่วน ถ้าลูกค้าต้องการประหยัดการถมดิน ประหยัดเออไม่ต้องการใช้ ไม่ต้องการให้เศษเศษอิฐออก เราก็สามารถทำการสกัดให้ได้ แต่จะได้เป็นปริมาณบางส่วนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดการถมดินของท่านไปด้วย แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบว่าอยากได้หน้าดินอย่างเดียว แล้วก็จะเขี่ยอิฐหักออกทั้งหมดให้เหลือปรับพื้นที่ให้เหลือแต่หน้าดิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ลูกค้าว่าจะประหยัดต้นทุนในการถมดินหรือเปล่า แต่ทางเราเนี่ยเราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้ เราจะแนะนำลูกค้าว่าเออพี่ครับ เศษอิฐพวกนี้สามารถช่วยในการถมดินให้พี่ได้นะ เพราะยังไงเข็มเจาะมันก็ลง เราจะถามลูกค้าก่อนว่าก่อนสร้างคุณจะใช้เข็มเจาะหรือเข็มตอก ถ้าคุณใช้เข็มเจาะเราก็จะแนะนำให้ใช้อิฐหักลงได้ แต่ถ้าคุณใช้เข็มตอกเราก็ต้องแนะนำให้ลูกค้าเอาออกเพื่อการเพื่อสะดวกในการทำงานของช่างและช่างก่อสร้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะว่าเราก็จะส่งมอบงานให้กับพื้นที่ หากท่านลูกค้าสนใจที่จะใช้บริการบริษัทผมนะครับ สามารถติดต่อได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับ ที่อินเตอร์โยธายินดีให้คำปรึกษาประเมินหน้างานฟรีนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อเรา ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ไม่จ้างไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้คุณมาปรึกษาเราเราก็ยินดีให้คำปรึกษาประเมินหน้างานฟรีนะครับ